ครับสวัสดีครับแฟนๆหวยไทยทุกท่านครับกับช่องอาจารย์ตุ้มพารวยนะครับ วันนี้งวดนี้วันที่1นะครับเดือน ธันวาคม2567นะครับ ตอนนี้ก็เอาดอนนิดนึงครับก็ทักทายสบายดีทุกท่านนะครับไม่ได้เจอกันนานนะครับเนื่องจากติดภารกิจหลายๆอย่างครับเวลาก็กระชั้นชิดไม่มีเวลานั่งพูดคุยกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้งวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมารู้สึกจะหลุดไปนะครับงวดนี้คาดว่าน่าจะมานะครับ แต่ให้สังเกตสูตรที่2ครับอันนี้สูตรที่1นะ ตรงนี้สูตรที่2นะครับสูตรที่2นี่ค่อนข้างที่จะ เข้าดีกว่าสูตรที่1นะครับสำหรับ หวยไทยนะฮะ สูตรที่2ตัวเลขที่เน้นออกมาเป็น2 4 2 6 8นะครับ ก็คือ2 4 6 8เป็นเลขคู่นะครับเป็นเลขคู่นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าน่าจะมาตัวนี้นะ4 6 8นะครับ หรือเลขทั้งหมดก็อยู่ที่6ตัวนะครับ6ชุดนะครับ6คู่นะฮะ ส่วนสูตรที่1นะครับ เด่นที่59นะครับมี50 51 69 79 58 57 49 39นะครับ งวดที่ผ่านมาออก187 221ครับ2ตัวท้ายเป็น38นะครับ วันนี้ออกวันที่1เหมือนเดิมนะวันที่1เป็นวัน อาทิตย์นะครับคาดว่าน่าจะเป็นเลขเบิ้ลเลขหามเลขคู่นะครับ เลขเบิ้ลเลขหามเลขคู่นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นเบิ้ลหามคู่ก็จะอยู่ในโซนนี้นะครับ2 4 6 8นะครับ โอเคครับก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ สำหรับแนวทางนะครับรัฐบาลไทยนะฮะแนวทางนะครับ ท้ายนี้ต้องขอทุกท่านโชคดีนะครับ เลือกดูที่ชอบที่ใช่นะครับที่ถูกใจนะครับ เอาไปลองลุ้นดูนะครับว่าจะออกตามที่ สูตรเราคำนวณมาให้หรือไม่อย่างไรนะครับก็รอชมครับวันที่1นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ฉบับเต็มนะ